ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงในทุกมิติ ประเทศไทยได้มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงรูปแบบ หรือกระบวนการทำงานในภาคการผลิต การทำเหมืองแร่ การคมนาคมขนส่ง เกษตรกรรม อุตสาหกรรม และเทคโนโลยี แต่ผลจากการพัฒนาดังกล่าว ก่อให้เกิดผลกระทบทั้งทางตรง และทางอ้อม ต่อคุณภาพชีวิตมนุษย์ และสิ่งแวดล้อม เช่นการเกิดโรค และการบาดเจ็บจากการทำงานของลูกจ้าง ในสถานประกอบการ หรือในกลุ่มแรงงานนอกระบบ ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนที่มีอัตราเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งทางด้านมลพิษทางดิน น้ำ และอากาศ เช่นการลักลอบทิ้งของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรม การจัดการขยะที่ยังไม่เป็นระบบ ปัญหาการร้องเรียนถึงผลกระทบด้านสุขภาพ ของประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับสถานประกอบกิจการ ปัญหาสุขภาพของประชาชนที่อาศัยในพื้นที่มีเหมืองหินและโรงโม่หิน ปัญหามลพิษทางอากาศในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม ปัญหาอันตรายจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงปัญหาหมอกควันภาคเหนือและภาคใต้
พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยปกป้องเฝ้าระวังดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบอาชีพและพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบกฎหมายฉบับนี้เนี่ยต้องการความร่วมมือทั้งของนายจ้างลูกจ้างแรงงานและพี่น้องประชาชนทุกคนในการแจ้งเหตุหรือให้คำแนะนำต่างๆเพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพวกเราทุกคนครับผม เราจะเห็นว่าในปัจจุบันประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมีการพัฒนามีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทั้งด้านอุตสาหกรรมและภาคการเกษตรแน่นอนครับพอมีสิ่งที่พัฒนาขึ้นก็ยังมีผลกระทบตามมาโดยเฉพาะผู้ที่มีส่วนในการทำงานต่างๆก็คือภาคการผลิตไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรภาคบริการก็จะเกิดโรคบางอย่างที่เกิดจากการทำงานของเขาขึ้นมาประการที่2อย่างที่ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยและทั่วโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการใช้เทคโนโลยีหลายอย่างทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอากาศและอื่นๆก็จะมีผลต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝุ่นละอองปัญหาขยะต่างๆเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยปกป้องเฝ้าระวังดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบอาชีพและพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรม กฎหมายฉบับนี้หรือพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยประกอบด้วย2ส่วน 1. โรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพ อันที่2คือโรคจากสิ่งแวดล้อม โรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพเนี่ยประกอบด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งก็แน่นอนครับฐานะที่เป็นนายจ้างที่จะต้องมีลูกจ้างนะครับเป็นส่วนที่2ที่ทำงานทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรทางด้านบริการที่ได้รับผลกระทบรวมถึงแรงงานนอกระบบเป็นแรงงานต่างด้าวก็จะได้รับการดูแลคุ้มครองในจุดนี้ด้วย ประการที่2โรคจากการเกิดจากสิ่งแวดล้อมก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้อง2ส่วนประชาชนทั่วไปที่รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อมประการที่2ก็คือผู้ที่ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษนั้นๆไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนามันจะเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะดูแลปกป้องแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้ง2ส่วนอยู่เสมอ กลไกที่สำคัญอันแรกการกำหนดอะไรที่เป็นโรคสำคัญนะครับก็คือ2ส่วนโรคจากการประกอบอาชีพซึ่งขณะนี้มีการกำหนดไว้เบื้องต้นเนี่ย5โรคคือโรคจากสารตะกั่วหรือส่วนประกอบของสารตะกั่ว2คือโรคจากฝุ่นซิลิก้า3โรคจากภาวะอับอากาศ4โรคจากสารแอสเบสตอสแร่ใยหินเป็นสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับ5ก็คือโรคหรืออาการสำคัญจากพิษสารกำจัดศัตรูพืชอันนี้เป็นเบื้องต้น5ประการแต่ถ้าเกิดในอนาคตมีโรคที่มีความสำคัญก็จะมีการประกาศเพิ่มขึ้นประการที่2คือโรคจากสิ่งแวดล้อมซึ่งขณะนี้ได้ประกาศไป2โรค1ก็คือโรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว2คือโรคหรืออาการที่เกิดจากการสัมผัสฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ PM 2.5 เพราะฉะนั้นกลไกที่สำคัญคือการเฝ้าระวังนะครับคอยตรวจจับว่าเมื่อไหร่จะเกิดอาการผิดปกติ2ก็คือการป้องกันและควบคุมเมื่อเราทราบว่ามีโรคอะไรเกิดขึ้นถ้ามันผิดปกติก็จะมีผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องไปควบคุมไม่ให้เกิดผลกระทบที่ตามมา3คือเรื่องของการป้องกันเราก็จะได้รวบรวมข้อมูลจากการเฝ้าระวังวางมาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่อไปล่วงหน้านะครับทั้งนี้กระบวนการทุกอย่างจะผ่านกลไกที่สำคัญก็คือกลไกคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมจังหวัดและคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครที่จะเป็นผู้ที่ดูแลระบบการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคทั้งหมดครับผม กฎหมายฉบับนี้เนี่ยผู้ที่มีหน้าที่หรือผู้ที่ดูแลรับผิดชอบในกฎหมายฉบับนี้คือกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคฉะนั้นหากมีข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน 1422 กรมควบคุมโรคหรือกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคทางเว็บไซต์และทาง Facebook นะครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยต้องการความร่วมมือของนายจ้างลูกจ้างแรงงานและพี่น้องประชาชนทุกคนในการแจ้งเหตุหรือให้คำแนะนำต่างๆเพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพวกเราทุกคนครับผม ตรวจจับฉับไวเตือนภัยทันการนะครับกฎหมายนี้ ความสำคัญอยู่ที่พวกเราทุกคนที่จะได้มีส่วนร่วมทั้งเรื่องของการตรวจจับฉับไวเตือนภัยทันการงั้นถ้าเกิดท่านมีข้อแนะนำใดๆก็ตามฝากแจ้งเหตุมาได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหรือที่เพจ Facebook ที่เราดำเนินการในขณะนี้ครับผม โรคร้ายๆวัยทำงานป้องกันได้